สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุรภัสสรยอดทองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมัทุรินทร์ พงศ์
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกิติพงษ์คำเงินครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชาย เอ้ย สุวพล อินแก้วครับ
แรงโน้มถ่วง ในวิชาฟิสิกส์ถือว่าแรงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆในธรรมชาติ วัตถุต่างๆมีการเคลื่อนที่ได้ก็เพราะมีแรงไปกระทำ แรงดึงดูดระหว่างมวล แรงนี้เป็นแรงที่เกิดขึ้นระหว่างวัตถุที่มีมวลทั้งหลาย แรงนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของมวลและระยะห่างระหว่างมวล
แรงไฟฟ้า การเกิดประจุไฟฟ้าคือ ส่งผลให้อิเล็กตรอนจากภาคส่วนตัดที่ แท่งอำพันหรือแท่งพลาสติกทำให้แท่งอำพันหรือแท่งพลาสติกมีจำนวนอิเล็กตรอนมากกว่าปกติ ส่วนภาคส่วนตัดก็จะมีจำนวนอิเล็กตรอนน้อยกว่าปกติเนื่องจากสูญเสียอิเล็กตรอนไปทำให้วัตถุทั้งสองสามารถแสดงอำนาจทางไฟฟ้าโดย การดูวัตถุที่เล็กๆ เช่น กระดาษหรือผงได้ค่ะ
แรงแม่เหล็ก เมื่อประมาณ 2,000 ปีที่แล้ว ชาวกรีกที่อาศัยอยู่ในเมือง แมกนีเซีย ได้พบแร่ธรรมชาติชนิดหนึ่ง ซึ่งมีสมบัติพิเศษคือดึงดูดเหล็กได้ จึงตั้งชื่อแร่ชนิดนี้ว่า แมกนีไทต์ ต่อมาจึงเรียกวัตถุที่ดูดเหล็กได้ว่าแม่เหล็ก และเรียกวัตถุที่แม่เหล็กสามารถดูดได้ว่าสารแม่เหล็ก เมื่อพิจารณาเข็มทิศทำขึ้นมาจาก แท่งแม่เหล็กแท่งเล็กๆขนาดเบาวางอยู่บนเข็มที่ไม่มีแรงเสียดทาน ปลายมือของเข็มทิศทำเครื่องหมายเป็นขั้วเหนือ เข็มทิศจะชี้ไปทางขั้วเหนืออยู่เสมอ ก็เพราะว่าโลกของเราเปรียบได้กับแท่งแม่เหล็กขนาดใหญ่ โดยเรา ตั้งมาตรฐานร่วมกันว่าแม่เหล็กที่อยู่ในขั้วโลกเหนือ ของโลก ให้เป็นขั้วโลกใต้ของแท่งแม่เหล็ก
แรงนิวเคลียส จากสมมติฐานเกี่ยวกับโครงสร้างของนิวเคลียสเชื่อกันว่า นิวเคลียสประกอบด้วยโปรตอนและนิวตรอนที่มีมวลใกล้เคียงกันมาก ส่วนรวมของจำนวนโปรตอนและจำนวน นิวตรอนที่อยู่ในนิวเคลียสเรียกว่าจำนวนนิวคลีออน เนื่องจาก โปรตอนมีประจุไฟฟ้าบวก ดังนั้นจะมีแรงผลักระหว่าง โปรตอนภายในนิวเคลียส ทำให้เป็นที่น่าสงสัยว่ามีแรงอะไรที่ยึดเหนี่ยวโปรตอนและนิวตรอนไว้กัน ในนิวเคลียส
พวกเราขอจบการนำเสนอเรื่องแรงเพียงเท่านี้ค่ะ